ทุกคนฝันถึงบ้านที่สมบูรณ์แบบ ที่ที่เติบโตไปกับครอบครัวและสร้างความทรงจำ China Merchants และ Broadlink ร่วมมือกันเปิดตัวระบบสมาร์ทที่อัปเกรดแล้ว มอบประสบการณ์การอยู่อาศัยที่ฉลาดขึ้นสะดวกสบายและปลอดภัยมากขึ้น เมื่อออกไปข้างนอกความปลอดภัยของเด็กคือสิ่งสำคัญที่สุดของพ่อแม่ ด้วยระบบ Angel Eye เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยสามารถดูแลเด็กได้ง่าย พ่อแม่สามารถติดตามการเคลื่อนไหวได้ทันที เข้าถึงรถได้อย่างราบรื่น ประตูรู้จักป้ายทะเบียนและเปิดให้เข้า ลิฟต์ทำงานพร้อมกันเพื่อการเดินทางกลับบ้านที่ราบรื่น ผู้เยี่ยมชมที่ลงทะเบียนล่วงหน้าเข้าได้สะดวก